โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวชุดจุติของ David King นะครับ จุติ 3 ชุดเลือดนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมเตรียมไว้แล้วนะครับสำหรับ David King นะครับผมนะ ชุดเลือดจุติ 3 นะครับผมก็เดี๋ยวผมหมุนให้ดูสักนิดนึงนะครับเหมือนหน้ามันจะเปลี่ยนไปด้วยนิดนึงนะครับผมนะ หน้ามันแปลกๆครับผมทรงผมมันอ่ะน่าจะเปลี่ยนนิดนึงเหมือนเจคปาร์คเนาะเดี๋ยวผมค่อย รีวิว detail อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไป รีวิวแล้วก็หมุนรอบชุดจุติให้ดูก่อนนะครับผมนะมันจะเหมือนชุดเริ่มต้นของเดวิดคิงนั่นแหละแค่เปื้อนเลือดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูก่อนนะครับมันก็จะดูน่าเกรงขามหน่อยนะครับสำหรับชุดเลือดนะครับผมนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะ ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับผมนะเป็น VIP member ของช่องผมนะครับเขาเข้ามาในเกมหรือยังโอเคเข้ามาแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมเชิญเขาเข้ามาก่อนนะครับผม โอเคเข้ามาแล้วครับเล่นเป็นลอรี่สโตสนะครับผมเมื่อกี้แล้วก็เดี๋ยวผมเอาเป็น ไฟฉายไปด้วยแล้วกันนะครับผมนะ แล้วก็ add-on ด้วยแล้วกันเป็น อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วกัน ถามว่ามันดียังไงสอง add-on อันนี้ก็คือผมไม่รู้ฮะเห็นมันเยอะผมก็เลยเอามาฮะ <laughs> ก็น่าจะเอามาเท่านี้แหละโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ยเพื่อนเราเน็ตเร็วจัดจัด โอเคครับผมปั่นไฟก่อนเลยครับผมนะ เฮ้ยใครปั่นระเบิดฆาตกรโอ้โหลินยามาโอกะอีกแล้ว โอ้ตีโดนอยู่เหรอวะอุตส่าห์หลอกปะโถเอ้ย ทำไมต้องมาไล่ผมวะ โอ้โห มีกันต้องหลายคนนะ แย่นะฮะคุณผู้ชมผมว่าเกมเร็วอีกแน่เลย โอ้โหมาถึงก็เจอลินยามาโอกะแล้วนะครับผมนะ คงต้องเล่นเต็มที่แล้วตอนนี้ต้องรีบปั่นไฟก่อนแล้วคุณผู้ชมเพื่อเราโดนไปก่อนแล้วครับผมนะ ต้องไปรีบปั่นไฟก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้ไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวผมปั่นไฟให้ก่อนหนึ่งเครื่องครับผมนะ โอ้โหมาหาผมอีกแล้ว แย่แล้วครับผม โอเคไปนู่นละคนนี้เขาเล่นเป็นอยู่นะครับลินนะ อุ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้วคุณผู้ชม เครื่องปั่นไฟยังไม่ขยับเลยครับตอนนี้ค่อนข้างแย่แล้วครับผมนะสถานการณ์แย่มากตอนนี้ เราต้องรีบปั่นไฟแล้วครับผมนะทำไมผมอัดชุดจุติทีไรแย่ทุกทีเลยวะโอ้โห เดี๋ยวต้องรีบปั่นไฟกันก่อนนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ ชุดเลือดจุติ 3ฮะผมว่าตานี้ได้เปื้อนเลือดอีกแล้วครับผมนะ มาอีกแล้วปะเนี่ยอุ้ยนี่หลุดเหรอ ทำไปเล่นไปครับผมนะ เพื่อนเราน่าจะไปบล็อกเหรอแต่ว่าไม่มีคนเจ็บเลยนะ อันนี้ VIP member ผมนะครับผมนะวันนี้ใส่ชุดลายมาอีกวะเนี่ย ชุดเฟิงหมินแล้วก็เป็นชุดกระต่ายครึ่งหนึ่ง แย่แล้วครับผมนะคุณผู้ชม ปั่นให้เสร็จสักเครื่องก็ยังดีครับผมนะ ไม่รู้จะเกมเร็วหรือเปล่าแต่ว่าตานี้ชนะค่อนข้างยากคุณผู้ชมแต่เพื่อนเราก็เล่นดีอยู่นะ โอ้ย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 เพื่อนรอแป๊บนะจะให้ฮิวมันค้างอ้าวไม่ให้ฮิวว่ะเพื่อนเราไปไหนแล้ววะไปนู่นแล้ว ฮิวเปล่า อ๋อจะปั่นไฟ เวลาเราเจ็บแล้วเจอตัวนี้นะครับถ้าฆาตกรเขาเล่นเป็นเนี่ยเขาใส่หูฟังดีๆแน่นอนครับผมนะแล้วเขาจะฟังเสียงแบบค่อนข้างโหดนะคนที่เขาแบบเล่นแล้วมีประสบการณ์มาเยอะครับผมนะ จะสู้ค่อนข้างยากเลยครับผมนะ มาทางนี้แน่นอน ต้องดึงไปฝั่งอื่นคุณผู้ชม ผมไม่ปั่นดีกว่าผมมีตายยากอยู่น่าจะยื้อได้สักแป๊บหนึ่งอะเมื่อกี้ถ้ามันมานะ เพราะฮิวตอนนี้น่าจะเสียเวลาครับผมนะต้องรีบปั่นก่อนละ ระเบิดเลยฮะ ตอนนี้ไม่มีที่ไหนปลอดภัยครับผมนะถ้ามีคนเจ็บครับผมนะ และฆาตกรคนนี้เขาเฟดแม่นดูคุณผู้ชมเห็นไหมแป๊บเดียวเฟดมาโดนผมตีเลยอะปุ๊บอย่างนี้เลยอะ ค่อนข้างอันตรายครับผมนะ โอ้ยเพื่อนเราล้มยับยับเลยว่ะแต่ว่าเขาจุกได้โคตรนานเลยนะทำไปเล่นไปคนที่3อ่ะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ skill การจุกอ่ะตัวนี้ผมจุกไม่เป็นนะผมจะบอกให้ ปั่นเสร็จสัก2เครื่องก็น่าจะดีสุดแล้วครับผมนะตอนนี้ หิวเปล่าหิวเปล่า มันมาละ ไปดิมันมาแล้ว ส่องไปเลยฮะ ส่องไปเผื่อแล้วกันนะ ไม่ได้ละ เฮ้ยเพื่อนเราตายแล้วเหรอโอ้โห แย่ละคุณผู้ชม มาทางผมป่าวะ อุ้ยเห็นละ หิวเลยหิวเลย หิวเลยเอายังไง มันจะหิวให้ผมก่อนหาประแสงเลเซอร์อะไรวะเนี่ยปล่อย ต้องหิวให้มันก่อนมันจะหิวให้ผมนี่ผมยังไม่ตาย ไม่หิวเหรอเอาจริงดิ โอเคโอเคโอเค โอ้โห เฮ้ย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  เอา อ๋อยังโดนไอ้นี่มันอยู่นี่ว่ะลืมเลย ผมโดนทีเดียวล้มอยู่นะครับผมนะ เป็นไงชุด David King ผมเปื้อนเลือดเลยคุณผู้ชม ผมโดนเสาแรกนะพวกเขาน่าจะฮิวกันได้ก่อนไหมปั่นไฟน่าจะไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม member ผมวิ่งมาแล้ว แย่แล้วคุณผู้ชมไม่รู้มันจะ fade กลับมาหรือเปล่าผมว่ามาอยู่ อุ๊ย โมลิตายคาที่เลย ต้องระเบิดโทเทมมันนะตอนเนี้ย เมื่อกี้มันเดินออกไปฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชม เราต้องเดินแล้วคุณผู้ชม เขาเรียกว่าเงียบกริบนะ ไปฮะโอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นมาแล้วผมเห็นมาแล้วเมื่อกี้ ไฟแดงๆแวบๆก้มต่ำไว้ฮะ โอ้ก้มแบบนี้เดินแบบนี้ผมนึกถึงครั้งแรกที่ผมเล่น Dead by Daylight บน PC เลยคุณผู้ชม จะไปปั่นเครื่องไหนดีล่ะทีนี้ เครื่องนี้เหรอ เย้ยวงแตกฮะโอ้โหมาเฟดมาถูกที่ซะด้วย ผมเนียนไว้ก่อน ผมต้องเนียนไว้ก่อน ขอดูก่อนว่ายังไง มันอุ้มเลยปะไม่อุ้มเลยเพราะมันจะเก็บ4เฮ้ยมา โอ้ยโอ้โห อุตส่าห์จะหลบหลังต้นไม้ฮะแต่ผมมีลูกเองอยู่นะ เอาแล้วแต่ผมยังไม่ใช้ตอนนี้นะครับผมจะเล่นลิ้นกับมันซะหน่อย เดี๋ยว member ผมน่าจะล้มละแล้วมันน่าจะอุ้ม member เลย ถ้ามันไม่ประมาทมันจะมาอุ้มผมนะอุ๊ยมันฆ่าเลยวะ แย่ละ ผมต้องรีบชิ่งก่อนละ ถ้าผมโชคดีผมจะเจอหลุม ผมพูดแค่นี้แหละ ขอพลังจงสถิตอยู่กับผม ไม่เอาพลังดีกว่าเอาหลุมดีกว่า สักพักหนึ่งฆาตกรปิดหลุมฮะจะฮากว่า ผมว่าเป็นอย่างนั้นชัวร์ๆมันเห็นผมแล้วเชื่อผมว่าคุณผู้ชมมันมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาแล้วมันจะ ลงหลุมโชคดีอีสปอร์ตไปดิครับ ไม่ได้เก็บสี่ได้น้อง GG ครับผม GG ครับผมเกือบไม่รอดนะคุณผู้ชม ดีนะมีตายยากเหลือไว้อะ เกือบไม่ทันแล้วคุณผู้ชมถ้าผมเดินอ้อมไปอีกทีนึงก็คือล้มไปแล้วครับผมนะโอเค GG ครับผมนะรอดเฉยฮะคุณผู้ชม หรือว่าจะไม่รอดแล้วผมคิดในใจแล้วตานี้ยังไงก็ไม่รอดนะเก่งยังไงก็ไม่รอดว่ะคุณผู้ชมตานี้นะ จูค่อนข้างยากเลยครับผมนะฆาตกรเล่นโหดเกินเพื่อนเราก็เล่นดีครับผมนะ มาเจอกันนี่ฆาตกรโหดเกินครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นไงกันบ้างรีวิวคลิป คลิปรีวิว Devid King skin ชุดเลือดจุติ 3นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลย ก็สำหรับคลิปรีวิว skin จุติ 3เนี่ยจะมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ